แล้วทำไมมันเป็นขีดๆแบบนี้วะเพื่อน มันคือขีดอะไรอะ
เริ่มเลยเปล่าเริ่มเลยเปล่าเริ่มก็กดสตาร์ทเลยเพื่อน
อันนี้มันคือขีดอะไรอะ
ได้วะ
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบ อันนี้คือชุดเหรอเพื่อน
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ของกูเปลี่ยนชุดยังเพื่อน
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อเป็นแบบแบบมองในหน้ากากอย่างเดียว เรายังไม่ถนัด เฮ้ยกูกลับกดไอ้นี่แล้วเพื่อนไอ้เดี๋ยว ไอ้เด็กไอ้เด็กนี่
Welcome, team, to Operation Noclip.
อ๋อ พร้อมยังเพื่อน
Your objective is to go as far and document all you see.
โอ้ เอ้ยมึง ทำอะไรกูอ่ะ
ไหน
มึงทำอะไรกู
ไม่เห็นมีอ๋อ
Your second objective is to find the previous team we've lost contact with.
อ๋อมันบอกให้ เรา เขตมันเขียนในเขาได้เข้าไปในวัดดันเจีย
Last objective is to prioritize the mission above all else.
น เราหวังว่าคุณ จะ อิ่มกับมันฝรั่งที่เราให้ และ
Be careful out there,
เลเซอร์ที่เรามี
and we await your return.
เรามีมันฝรั่งให้คุณ แคลอรี่พร้อม พอเพียงต่อการอยู่สิบปี เอาเวียละ เฮ้ยกำลังกินน้ำมันมีกล้องด้วยลองปิดกล้องด้วย เหมือนมันจะให้เราวาร์ป เพื่อมาหาของแล้วเอากลับไป ไอ้รูปภาพนี่คืออะไร ไอ้รูปภาพอ๋อ มันเป็นรอยขาดเลยไม่ใช่รูปภาพ เดี๋ยวเจอรอยขีดข่วน เราจะหลีกเลี่ยงมุมมืด เดี๋ยว ถูกโซ่ล่ามมาเพื่อน
มึงกำลังไปแบบไม่รอกูนะรู้หรือเปล่า
ล้อเป็นไรไม่ล้อ
แล้วก็เพื่อน
ทำไม
มันให้เราหาของใช่ปะ
ใช่ นี่ไงมันเขียนว่าอะไรเนี่ย มันโอ้ย มันบอกว่าสวัสดีเว้ย
สมอนต้า
อ๋อ ให้เราหาตัวหนังสือ
ใช่เหรอ
อ๋อ เป็นตัวหนังสือแบบเมื่อกี้ไง เดี๋ยวไปก่อนดิเพื่อน มันไม่จังหวะ ถ่ายรูปภาพแชะๆ เดี๋ยวเห็นคราบตรงพื้นปะ ผมชนอ้วกแตกแน่นอน
เข้าไหนวะ
นี่ไง เดี๋ยวเห็นอะไรบ้างเนี่ย เรียบร้อยพอเหยียบแล้วมันมืดแล้วเพื่อน เร็วเดินตามแสงแล้วเพื่อน เดี๋ยวเจอตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยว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 มันมาแล้วเพื่อน เพื่อน ไอ้ทางนู้นไอ้เบลอร่อยไอ้เบลมันอร่อยอย่ามาทางนี้ไป เดี๋ยวฝากที่เหลือด้วยเพื่อน เออ เออ
ไอ้โจ้
สงสัยเนื้อกูมันอร่อยกว่าเนื้อมึงแน่ เห็นไหม ตรงกำแพงมัน มันเหมือนจะมีตรงกำแพงเขียนว่าอะไรสักอย่าง
กูไม่รู้กูไม่กินเดียว
อืมมันบอกว่า อ๋อ พวกมันกลัวแสงอาทิตย์เว้ย ไอ้พวกมันกลัวแสงไฟ ให้เราหาประตูให้เร็ว เราต้องหาประตูไว้เพื่อน ครับนะ จะเพิ่มแสงให้คนดูกัน เพิ่มแสง คนดูจะได้ไม่ไม่ เราต้องเดินถ้าเกิดมันมาเราต้องเดินมาที่หลอดไฟเว้ย เดี๋ยวหาประตู เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนรอไว้นะ เดี๋ยวเพื่อนรอไว้เดี๋ยวไปหาประตูให้ เสร็จแล้วกูไปที่จ้องหน้ากับมันเลย กำลังหาประตูให้ ถ้าเราอยู่ตรงหลอดไฟยังไงมันก็มาฆ่าเราไม่ได้เพื่อน ผมจำไว้เพื่อน เดี๋ยวเหมือนจะเจออะไรอยู่กลางกลางทางเพื่อน มันจะเจออะไรนะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนเจอของแล้ว กดค้างจะเป็นตัวซูมกล้องเหรอ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดกดค้างหน้าจอมันจะซูมกล้องเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยว
จะไม่ล่ะ
ตอนนี้มันยังอยู่กับมึงใช่ไหมเพื่อน
ใช่ผมคิดไม่ดี เป็นคนตามหาเขา
โอเค โอเคเพื่อน เดี๋ยวจะตามหา
ไม่น่ากลัวเลยไอ้โง่
เดี๋ยวจะตามหาของจริงนะ อืม มันจะเจอ เป็นที่เรียกว่าประตูแต่ว่า ไม่น่าใช่นะ
ไอ้โจมันหายไปแล้ว
เวละ โอเคตอนนี้อยู่ที่สว่างแล้ว ยังไงก็ไม่กลัวละ
มันโจมันเห็นตึงแล้วกลัวไป
เยอะ อ๋อ เนี่ยไม่รู้ว่าป้ายเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย มันคืออะไร อีเจ็ดนี่มันคืออะไรสักอย่างใช่ไหม สี
โจมันมาแล้วโจมันมาแล้ว
ไหน เราเราจะไปกลัวมันเพื่อน เนื้อ
โจตายแก
เนื้อกูคงอร่อยมากสินะ เนี่ยมันบอกอะไรสักอย่างอะตรงนั้น เนี่ยบอกว่ามันกลัวแสงไฟวะ นี่เดี๋ยวมาเนี่ยมาดูตรงเสานี้เลยได้ว่ามันหมายความว่าไง ไออันแรกก็ไม่รู้มันคืออะไร
มันให้เราเปิดไฟ เปิดในตรงไฟ
อ๋อ เดี๋ยว
เราต้องวิ่งตามกำแพง
เดี๋ยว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 เจออะไรเดี๋ยว แต่มันมีเสาอยู่เสาหนึ่งมันเขียนว่า อี เจ็ดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะล่อมันใช่ไหมจะไปหาสวิตช์ไฟ อืมสวิตช์ไฟ
เราต้องวิ่งล้อกำแพงอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว มันเก็บไม่ได้เพื่อน มาเก็บตรงนี้ที
มึงถืออะไรอยู่หรือเปล่าเพื่อน
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนล่ามโซ่นะ มันต้องใช้กี่อันนะ มันต้องใช้กี่อันเพื่อน เพื่อนเพื่อนเราจะเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ้า อ๋อ อ๋อ เราก็ว่ามันเฝ้าตรงนั้น อ๋อ
เออไป
เดี๋ยว สวิตช์แต่ละจุดเนี่ยมันต้องใช้เฉพาะ เดี๋ยวมันมาหากูด้วย เดี๋ยวมันมาหากู เอาจริงแล้วอะ มันมีสวิตช์ไฟตรงเนี้ยมันเฝ้าอยู่อะ จะกดค้างแล้วไม่เห็นมันได้เลย
แล้วกูเจอกันแล้ว ไป
กูกำลังไปที่มึงเพื่อน
ไอ้ประตูเปิดไอ้โจ้ประตูเปิดตามมา
ประตูไหน
ตามกูมาตามกูมา
เดี๋ยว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 เหมือนมันจะอยู่แถวนี้เพื่อน ไอ้เดวไอ้เดวมันจะแยกแล้วแยกมันติด
เพื่อน
มันติดเดี๋ยวมาตามตูไปแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยประตูไอ้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งประตูอะ
เอาเหรอ
หายแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอประตูแล้ว
เพื่อนโรโซราม
ก็เลย
อ๋อ เออ อืมอยากแหลกเลยเพื่อน มันมืดเป็นนี้นี่อ่ะ
ไอ้เพื่อนนี่คืออะไรวะ
นั่นน่ะสิ